สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy home
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาสูตรนะคะ ก่อนนอนคุณควรทำเป็นอย่างยิ่ง ถ้าคุณมีอาการดังต่อไปนี้ 1 นะคะ เท้าเหม็นค่ะ นอนหลับยาก ปวดศีรษะนะคะ และเท้าบวมรวมถึงนะคะ ระบบย่อยอาหารไม่ดีนะคะ เป็นกรดไหลย้อนควรทำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าเราต้อง
เตรียม1กะละมังนะคะ2น้ำอุ่นค่ะ3เจ้านี่เลยค่ะมะกรูดค่ะ4นะคะ ในส่วนของเกลือค่ะ วิธีการไม่ยากเลยนะคะ แค่คุณนะคะ หั่นมะกรูด1ผลนะคะ ให้เป็นลักษณะ อย่างนี้นะคะ เป็นแว่นๆอย่างนี้นะคะ เราก็จะหั่นกันไปเรื่อยๆเนาะช่วงนี้นะคะ ใครที่ <coughs> มีลูกเล็กก็ให้ระวังเรื่องไวรัสหน่อยนะคะ เดี๋ยวนุกก็จะมาสอนวิธีทำนะคะ ในส่วนของ เขาเรียกอะไรนะ เจลล้างมือกันนะคะ แบบง่ายๆนะสัตว์นะคะสไตล์ Easy Home แต่อันนี้นุกสั่งชุดคิดนะคะ มาจาก ใน Lazada ซึ่งทีนี้อันนี้นุกจะทำไปส่งให้เด็กๆที่สมุทรสาครนะคะ เราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันต่อค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ ค่อยๆเทน้ำอุ่นลงไปนะคะ ในกระมังที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อที่จะแช่เท้านะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ใส่มะกรูดลงไปนะคะ มะกรูดที่หั่นทั้งหมด และเกลือนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ค่อยๆใส่ลงไป และรอจนเกลือละลายก่อนนะคะ เอามือคนนะคะ ให้เกลือละลาย หลังจากนั้นค่ะ ให้แช่เท้าลงไปนะคะ ค่อยๆแช่นะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสรรพคุณกัน
ค่ะหลังจากไปดูแล้วนะคะ ข้อดีของการแช่เท้ากับน้ำอุ่นก่อนนอนทุกครั้งนะคะ โดยเฉพาะถ้าใส่มะกรูดไปแล้วเนี่ยจะช่วยในเรื่องของกลิ่นเท้าเหม็นได้นะคะ อย่างแรกเลยคือกลิ่นเท้าเหม็นนะคะ จะช่วยลดแบคทีเรียที่เท้าได้นะคะทำให้เท้าไม่เหม็นนั่นเองค่ะ อย่างที่สองค่ะทำให้ระบบไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนะคะ เนื่องจากเราต้องใช้เท้าในการเดินไปไหนเกือบทั้งวันนะคะ ความเมื่อยล้าการเกร็งของกล้ามเนื้อบริเวณเท้าต้องมาแน่นอนค่ะ เมื่อกล้ามเนื้อเกร็งนะคะ การไหลเวียนของเลือดไม่ดี ดังนั้นการแช่เท้า ที่ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย จึงทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นนั่นเองค่ะข้อต่อไปนะคะ ลดอาการบวมเท้า ใครที่มีอาการบวมเท้าที่เกิดจากข้อเท้าพลิกนะคะ หรือเกิดจากการใส่ส้นสูงนะคะ รวมถึงบาดเจ็บต่างๆนะคะ การแช่เท้าด้วยน้ำอุ่นนะคะ จะช่วยบรรเทาอาการบวมเหล่านี้ได้ลดลง ส่วนอีกข้อหนึ่งนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องระบบย่อยอาหารนะคะ การแช่เท้าด้วยน้ำอุ่นนะคะ จะช่วยกระตุ้นระบบประสาทนะคะ ในส่วนของพาราซิมพาราติกนะคะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายผ่อนคลายและทำงานช้าลง แต่ตรงกันข้ามกันนะคะ ระบบย่อยอาหารจะทำงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนข้อต่อไปนะคะ นอนหลับยาก ส่วนข้อต่อไปนะคะ นอนหลับง่ายขึ้นนะคะ เมื่อเราแช่เท้าด้วยน้ำอุ่น เราจะรู้สึกผ่อนคลายและสบายมากขึ้นนะคะ จึงส่งผลให้ร่างกายหลับง่ายและหลับสบาย รวมถึงหลับลึกนะคะ ซึ่งจะไม่ได้มีปัญหานะคะ ทำให้ร่างกายนะคะ สร้างคอลลาเจนได้เต็มที่ในเวลากลางคืน ทำให้หน้าเด็กลงนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ ลดอาการปวดศีรษะอันเป็นผลมาจากระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น เลือดก็จะไปเลี้ยงสมองได้มากขึ้น ทำให้อาการปวดศีรษะลดลงนั่นเองค่ะ เป็นไงมั่งคะ สละเวลาก่อนนอนสักประมาณ 5-10 นาทีนะคะ แค่นี้นะคะจะช่วยให้ร่างกายคุณดีอย่างคิดไม่ถึงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน Easy Home ทุกคน หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะคะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ